เออใช่มันจะต้องยืนอยู่ทางเราสองคนแล้วอันนั้นคอยเอาเนี่ยใส่ในนี่ พอรับมอบเสร็จ
โรงเรียนวัฒโนไทยพายัพขอต้อนรับท่านรองวินัยล่อจ่าย รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะคะ วันนี้ท่านให้เกียรติมามอบรางวัลแก่พวกเราชาววัฒโนไทยพายัพโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการการทำเมนูอาหารด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ก็คงจะได้รับทราบจากการกล่าวรายงานนะคะ เชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัชวดีคุณารักษ์ ประธานกองทุนลักษณาลีละหาชา ประธานโครงการสร้างเสริมสุขภาพ ได้กล่าวรายงานนะคะกราบเรียนท่านประธานถึงความเป็นมาของโครงการค่ะ
กราบเรียนท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีมอบโล่และเกียรติบัตรให้แก่โรงเรียนและนักเรียนที่ส่งเมนูอาหารเพื่อสุขภาพเข้าประกวด ในโครงการสุขภาพดีด้วยเมนูอาหารต้านอนุมูลอิสระในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานในพิธีที่ได้เสียสละเวลาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลในครั้งนี้ การประกวดเมนูอาหารต้านอนุมูลอิสระเพื่อสุขภาพได้เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม 2551 และดำเนินการคัดเลือกหลายขั้นตอนจนสิ้นสุดในเดือนกรกฎาคม 2552 โดยได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆ ร่วมเป็นคณะกรรมการในการประกวดครั้งนี้ ทางกองทุนขอขอบคุณที่ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ที่ส่งผลงานเข้าประกวด ทางกองทุนจึงได้จัดพิธีมอบโล่เกียรติบัตรและป้ายผ้าให้กับโรงเรียน และนักเรียนที่ส่งผลงานเข้าประกวด ก่อนที่จะมีการตัดสินในขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งจะเป็นการตัดสินจัดอันดับโรงเรียนและนักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ1และอันดับ2ต่อไป ทางกองทุนขอขอบคุณในความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่ทำให้การดำเนินงานในการประกวดเมนูอาหารต้านอนุมูลอิสระในครั้งนี้ของกองทุนได้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ขอขอบคุณ
ลำดับแรกการกลุ่มจัดการศึกษา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพรับโล่ประกาศเกียรติคุณค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญรองวิรุณจันทรักษ์รับเกียรติบัตรในนามของโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพค่ะรับเกียรติบัตรค่ะลำดับต่อไปเป็นเกียรติบัตรที่คณะครูนะคะได้จัดทำผลงานลำดับแรกขอเชิญคุณครูพัชรีใจอุโมงค์ค่ะลำดับต่อไปคุณครูเวียงจันทร์จันงามค่ะคุณครูปานทิพย์ดวงจันทร์ค่ะคุณครูสศิพรสุพงศ์ค่ะคุณครูณัฐพรศรีโนค่ะคุณครูชนกพรศรัทธาค่ะ และคุณครูวลีจิตสัตยากุลค่ะ ลำดับต่อไปเป็นนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ จะมีผู้แทนมารับ ผู้แทนนักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นางสาววราพรโยธานันท์ค่ะ นางสาวสุชาดาช่อสกุลทรัพย์ นางสาวอนุทิสาบาลี นางสาวสิริพัฒน์ใจแก้ว นางสาวอภิชยาเตียสุขสวัสดิ์ เด็กหญิงวรัญญาสมภา เด็กหญิงสุภวรรณกันทา อันนี้เป็นผู้แทนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะ ขอเรียนเชิญท่านได้มอบป้ายผ้าให้กับโรงเรียน ขอเรียนเชิญท่านรองสุพินอินทรรักษ์และคุณครูพัชรีนะคะ ได้รับป้ายรางวัลแห่งเกียรติยศ ซึ่งเราจะเอาไป ติดไว้ที่หน้าโรงเรียนนะคะ ค่ะและในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวแสดงความยินดีและให้
ท่านรองผู้อำนวยการ เขตพื้นที่ ท่านรองผู้อำนวยการ โรงเรียน แขกผู้มีเกียรติและนักเรียนที่เข้าร่วมพิธีทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีมอบ เกียรติบัตร การประกวดเมนูอาหารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับและก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษา สุขภาพของมนุษย์ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงบั้นปลายของชีวิต ปัจจุบันการบริโภคอาหารของคนส่วนใหญ่ มักจะเลือกบริโภคตามใจชอบ มากกว่าที่จะคิดถึงประโยชน์ต่อร่างกาย วันขึ้นเครื่องบินมานี่ผม ได้ฟังในงานที่เดิมก็คือว่า หรือคนไทยก็ตามขณะนี้ก็พบว่ามี การบริโภคอาหารที่ ก่อให้เกิดสารมะเร็ง ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะคนอเมริกันก็เหมือนกันขณะนี้ในโรคหัวใจเนี่ยห่างหายไปแต่อ้วนมาที่เราใช้กันอยู่นะครับ ถ้าใครติดตามข่าวคงจะรู้ นะครับ ก็อยากให้ลองไปอ่านกันดูนะครับ ดังนั้นการให้ความรู้เรื่องการรับประทานอาหาร ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงเนี่ยก็จะทำให้คนได้เข้าใจและก็มีความรู้ในการบริโภคอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ซึ่งส่งผลให้ร่างกายแข็งแรงและอายุยืน ต้องขอขอบคุณกองทุนลักษณาลีระอาชีวะและคณะทำงานทุกคนนะครับ ที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้น และขอให้กองทุนดำเนินการต่อไป ผมยินดีให้ความร่วมมือ ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียน และก็นักเรียนที่รับโล่รางวัลและเกียรติบัตรในวันนี้ แม้ว่ายังไม่ใช่การตัดสินในขั้นสุดท้ายก็ตาม หากเป็นไปได้ก็ขอให้โรงเรียนได้ดำเนินการกิจกรรมนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อขยายผลไปยังโรงเรียนอื่นๆทั่วประเทศ ให้ได้และจะเป็นการดีอย่างยิ่งนะครับ ต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือกัน จนกระทั่งได้มาถึงโครงการนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของกองทุน และโรงเรียนก็มีความ และโรงเรียนก็มีวัตถุประสงค์ตรงกันและร่วมมือกันดำเนินโครงการนี้นะครับก็ขอให้ ดำเนินกิจกรรม ต่อไปและก็ประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตขอบคุณมากครับ
ท่านมากมาย ที่คณะครูอาจารย์ที่มาต้อนรับอาจารย์จากมหาวิทยาลัยนะคะผู้แทนอาจารย์และเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ หัวหน้างานทางวิชาการของโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพนะคะครูทุกท่านก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองวินัยรอดจ่ายเป็นอย่างสูงนะคะพร้อมทั้งกราบขอบคุณท่านรองอาทิตย์นะคะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขต1ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณท่านค่ะ